คุณเอกมันมีกลิ่นอะ
มันไม่กินหรอ
พูดเล่น
อ่าคือ
<laughs> คุณเอกไปใช้ทำอะไรมาครับ
ไม่จะบอกว่า อันนี้ proudly present มาก
อะไรคะ เพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆยินัดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีคร บ
Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เย้
Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติมากเลยในช่อง Eddy Voyage นะคะ มีแขกรับเชิญพิเศษมาก คุณเอก Bagboy Channel ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะครับ
คือจริงๆเราคุยกันมาเป็นปีแล้วเนาะแต่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันตัวสดๆรีวิวแขนคุณเอกหน่อย
ใช่ใช่ใช่เพิ่งได้มาเจอกัน เฉียดเฉียดกันเฉียดเฉียดกัน
เพราะว่าคุณเอกแบบชอบขายของลงแบบ IG ชอบอวดอะไรเงี้ยอวดตัวเองอะไรเงี้ยเราก็หมั่นไส้เลยว่าโอ๊ยคือเป็นคนที่ อยากออกกำลังกายแต่ไม่เคยถีบตัวเองไปออกกำลังกายได้ทีก็ชอบดูคนอื่นอะไรเงี้ยเผื่อเป็น
อ่า
inspiration ก็ดูมานานหลายปีค่ะเดี๋ยวทำคลิปสั้นๆนี่พี่เกสวยเนาะ
สวยสวยตัวสวยมาก
คุณ นอกเรื่อง
แอบนอกเรื่องเจอกับดาราคนสวย
พอดีเจอพี่เก๋ชลดานะคะนั่งอยู่โต๊ะข้างๆสวยมากสวยแบบจึ้งออกมาทะลุมาสเลยนอกเรื่องคือวันนี้เอจะ มาล้วงเป้าเอ้ยไม่ใช่ล้วงกระเป๋า
ลง
<laughs> คุณเอก ว่าเอกมีอะไรให้เอ็ดล้วงบ้างนะคะทำความรู้จักกับกันแดดของ
ได้
Heliocare ไปเที่ยวกรุงมาดริดอะหลายรอบมากเลยวันนั้นลืมเอากันแดดไปก็เลยปกติจะเป็นคนที่ซื้อกันแดดอะจะไปซื้อที่ร้านขายยาและพอดีทางเภสัชกรเขาแนะนำมาว่าตัวนี้เป็นกันแดดที่ปังและดีที่สุดเพราะเขาปกป้อง 360 องศา UVA UVB แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จอมือถือพวกแสงจากเตาอบไมโครเวฟอะไรเงี้ยเขากันหมดแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเขาใช้ fernblock Technology ซึ่งคิดค้นโดยทีมแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดร่วมมือกับทาง CEO ของบริษัท Panavia Lab นะครับของประเทศสเปนสกัดมาจากสารสกัดเฟิร์นน้ำที่โตในทวีปอเมริกากลาง มันพัฒนาตัวเองจากการเติบโตในน้ำให้มาเติบโตบนบกได้ปังปะล่ะป้องแดดไปถึงระดับเซลล์แดดแรงๆอย่างเงี้ยเขาช่วยลดเรื่องของรอยแดงด้วยที่สำคัญที่สุดสำหรับสาวไทยนะเอ็ดไปทะเลมาต้องแบบ5วันอะกลับมาแม่ทักแบบ you ไปทะเลมาเหรอทำไมหน้า you ยังขาวเหมือนเดิมเลยก็เอ็ดก็บอกก็มีอันนี้นะคะ Heliocare เพราะว่าเขาช่วยเรื่องเม็ดสีมันปังมากว่าใครจะมานั่งหน้าเรืออันนี้คือเป็นหน่วยกล้าตายนะคะไม่กลัวแดดจ้ะ เพราะเรามีตัวช่วยป้องกันมลภาวะด้วยครับจากฝุ่น PM 2.5 ด้วย Anti Pollution คือมันเลิศมากแบบดูจากกล้องแล้วกันมันมีความแบบ ไม่ได้ทำให้ผิวเราดูเป็นสีเทา <laughs> ชอบกลิ่นมันมีความเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติอะคือเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นกลิ่น fake เป็นกลิ่นสังเคราะห์อะคือ กลิ่นดีขวาสุดจะเป็น water gel นะครับเห็นจากเนื้อสัมผัสจะมีความแบบไหลเลยอะตรงกลางนะครับจะเป็น fluid cream จะมีความเป็น base makeup ดีด้วยนะมันจะไม่ค่อยไหลมากแล้วก็เนื้อโฟมนะครับซ้ายสุดเกลี่ยง่ายนี่สูตรที่เอชชอบก็คือ water gel สูตรนี้ปกป้อง SPF 50 PA บวกบวกบวกพอทาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันซึมเร็วคือเป็น base makeup ที่โอเคเลยเอสแค่ทำเซรั่มแล้วก็ทาตัวนี้แล้วก็คือลงรองพื้นแต่งหน้าได้เลย fluid cream นะครับมันจะมีสีอะเห็นปะพอทาไปแล้วแบบ ผิวเราจะสว่างขึ้นนิดนึงแต่ไม่เทานะจ๊ะเราออกไปเจอแดดได้แต่เราก็ต้องป้องกันเขาด้วยโดยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนะครับเพราะว่าไอแดดเนี่ยมันเป็นตัวการทุกอย่างในเรื่องริ้วรอยในเรื่องสีผิวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีเทคโนโลยีที่เป็นแบบ eco friendly system นะคือไม่ทำลายปะการัง สาวโลกสวยอย่างเราอย่างเงี้ยชอบมากก็เราไปลองเนื้อสัมผัสตามจริตของเราเลยว่าเราชอบสูตร high end อะไรอย่างเงี้ยลองมาดูแล้วแต่รู้สึกว่าเวชสำอางอ่ะอย่าง Heliocare อย่างเงี้ยมัน work มันดีที่สุดและราคามันแบบ affordable สั่งซื้อได้ที่ติ๊ง เอ็ดดี้ฝากแบรนด์กันแดด Heliocare ไว้ในอ้อมใจ FC ทุกคนด้วยนะคะ
ใช่วันนี้ก็เลยแบบว่าจัดกระเป๋ามาใบหนึ่ง
ก็ ปกติ เอกมีวิธีเลือกกระเป๋ายังไง
เอก ใช้กระเป๋าที่ใส่ บรรจุของเอกอะพอเป็นหลักคือเน้นว่าจะต้องใส่ของได้เยอะประมาณนึงเพราะฉะนั้นเอกจะเป็นคนที่ชอบกระเป๋าใบที่ใส่ของได้เยอะประมาณนึงมากกว่ากระเป๋าใบเล็กๆสมัยนี้ที่เขานิยมแล้วมันจะใส่ของไม่ค่อยได้
อืม อืมก็คือถุง อ่า ก็คือถุงสายรุ้ง พาหุรัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามนั้นกระสอบ
อะไรอย่างนั้นนะได้อย่างนั้นนะเอาจริงๆเงี้ยน่าจะชอบนะแล้วก็พวกแบบถุง
บาลองเซกา
เกียร์ถุงอะไรอย่างเงี้ยนะเอออย่างเงี้ยนะโอเคจริงเอกใช้
เฮ้ยจริงเหรอขนาดนั้นเลย
เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
อีเกียนี่คือใหญ่มากเลยนะเอก
เออแต่ว่ามันใส่หนึ่งคือมันใส่ของได้เยอะแล้วสองคือมันเบา
อื
หนัก
มแต่วันนี้เอารุ่นไหนมา present
วันนี้เป็นนี่เลยนี่ครับ
แร
อันนี้จะเป็นกระเป๋าชื่อรุ่นว่า Birkin Shoulder
อืม
สาเหตุเพราะว่า shoulder ก็คือเพราะว่าเขาทำหูตรงนี้นะฮะให้มันสูงกว่าปกติเพื่อให้เราคล้องเข้าไปที่ไหล่ได้รุ่นนี้มันทำออกมา2เวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ยจะทำเป็นช่วงประมาณแบบ
อืมอืม อืม อืม
ต้นปี 2000 2000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนรู้จริงคนไม่รู้จริงมานั่งฟังจ้ะ
ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบ <laughs> ไม่
นี่ก็ได้รับความรู้มาจากช่องคุณเอกเยอะมาก เพราะบางทีก็แบบว่าขี้เกียจไปค้นก็แบบไปเวลาอยากได้ reference เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Hermes เนี้ยก็ชอบเข้าไปฟังช่องของช่องเอกจะเป็นแนวบันเทิง ช่องคุณเอกจะเป็นแนว documentary
โอ้โหขนาดนั้นขนาดนั้น
เป็น Bible
โอ้ไม่ไม่โอเคก็ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบ เวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เอาพวกฮาร์ดแวร์ของกระเป๋า
อืม
Hack ก็คือ haute couture เนี่ยมาทำพวกตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นแบบจะใหญ่ๆแล้วก็วิธีสังเกตเนี่ยคือเขาจะมี
อืม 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 อืม
stitching ตรงเนี้ยเป็นเส้นตรงเนี้ยยาวตรงเนี้ยเลย
อ่าใช่ใช่ใช่เออก็คือเหมือนของไฟแฮกอืม
ตลอดรอบๆเลยใช่เนี่ยเหมือน Hack เลยแต่พอเวอร์ชันที่2เนี่ยเป็นเวอร์ชันสักประมาณ
อืม
ปลายๆ 2000ละประมาณ2009
อืม
2010อ่ะ
อืม
เขาจะปรับคือเขาจะเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยเป็นแบบ Birkin ละ
อืม
ก็จะเล็กๆลงตรงนี้ก็จะเป็น Perlon ก็จะเป็นแบบกลมๆแล้วก็เขาจะตัดไอ้
อืมอืมอืม
stitching ตรงนี้ออกไปหมดเลย
อื
ก็จะไม่เห็นวิธีดูง่ายๆก็คือให้ดูว่าถ้าเป็นรุ่น
ม อืม
shoulder รุ่นใหม่ๆอ่ะก็จะไม่มีเส้นตรงนี้ใช
อ๋อไม่มีเส้นแล้วอ๋อนี่คือ
่ถ้าเห็นเส้นก็คือเป็นของเก่าแบบช่วงยุคแรกๆ 2000 นิดๆอะไร
อืม เฮ้ยแต่นี่ดูไม่รู้เลยนะอันนี้มันคือหนังอะไรอะครับเอก
อันนี้เป็นหนัง Clémence ครับ เห็นปะ
ซึ่งหนังเคมองมันจะตามันจะใหญ่เนาะ
ใช่ตาเขาจะใหญ่แล้วจะยั่ว
แล้วก็มันจะมีความยวบกว่าโทโก
นี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ายวบขนาดไหนนะ คือยวบแบบนี้ทำอย่างนี้ได้เลยอะ
ตายเลยจ้ะ เออแต่บางคนเขาจะชอบนะเพราะมันจะดูแบบมันจะดู slouchy มันจะดูแบบ
ใช่ใช่เอว่ามันจะดูแบบ
มันจะดูแบบ
relax หน่อย
relax อืม
ไม่เป็นทางการดูแบบชิลๆเท่ๆอ่ะเออเอก็ชอบ
อืมอืม อันนี้คือ E-Tube ใช่ป่ะสี E-Tube เออสวยว่ะ
A2 ใช่ A2 ก็จะแบบเป็น white stitching
คลาสสิกอืม you เคยบอกนี่ว่าสีเทาของ Hermes you ชอบสีนี้สุดแล้วใช่ป่ะแต่จริงบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันมีเป็นประมาณ20-30 shade of grey เลยป่ะเมสอะแล้วว่ามันสวยอะไร
ดีไม่ดีก็ Fifty Shades of Grey ได้เลยนะ
ใช่ไหม Essential ของคุณเอกข้างในมีอะไรบ้าง
โอเคอย่างแรกเลยอ่ะให้ดู
แต่ใส่ของได้เยอะมาก FC
ใส่ของได้เยอะมากคือเดี๋ยวพกมาไม่ถึงครึ่งกระเป๋า
อืมอืม
อย่างแรกนี่เอกใช้กระเป๋าตังค์ครับ
ของ Hermes Silk ใช่ไหมคะรุ่น
ก็ พอ Hermes Silk-in แต่ว่าแบบบวมมากเลย
Silk เออเอกมันปิดไม่ได้เหรอหรือไง
มันปิดได้แต่ว่าแบบแบบไม่ค่อยได้หนัก
FC
บวม
ปิดได้ของคุณเอกนะคะนี่ฟอร์ดแล้วนะคะอีดอกปิดไม่ได้ค่ะ
แล้วก็
เงินเยอะเนาะเขารวยเขารวยเงินเขาเยอะ
เออพกเงิน นี่ครับอันนี้ร่ม
โอ้ยลม เออจะบอกว่างงมากคือเอสกลับมาเมษารู้สึกว่าเมษาปีนี้ไม่ร้อนปะ
ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ร้อนนะ
ร้อนเหรอ
<laughs> ร้อนนะ
อยู่ประเทศเดียวกันปะวะ
เออช่วงนี้อาจจะแบบมีพวกฝน
มีมอนสุมีเออมีฝนเออ
มีฝนมีอะไรก็เลยทำให้แบบช่วยให้มัน
เฮ้ยอันนี้ชอบอ่ะเล็กดีอ่ะ
ใช่
เอาไปซื้อบ้าง
อันเนี้ย เป็นยี่ห้อเอกไม่แน่ใจที่ยุโรปมีไหมนะแต่ว่าอันเนี้ยเอกได้มาจากญี่ปุ่น
ที่ไหนหรอเฮ้ยชอบมากอ่ะ FC ขนาดกำลังดีเลยอ่ะ
ได้จากญี่ปุ่น แต่เหมือนเป็นยี่ห้อที่แบบ จากอเมริกาเอกเลยคิดว่า
คุณเอกมันมีกลิ่นอ่ะ
มันไม่กินหรอ
พูดเล่น
อ่าคือ
<laughs> คุณเอกไปใช้ทำคุณเอกไปใช้ทำอะไรมาครับ
ไม่จะบอกว่า เอามาคือจะบอกว่า ร่มเนี้ยพิเศษเพราะว่าเป็นร่มไซส์เดียวที่หาได้ในตลาด ที่ใส่เข้าไปในคอนสตองได้ ไม่ได้
<gasps> อันนี้เก๋อันนี้เก๋เราไปหาบ้างเพราะชอบ
อันนี้ใส่ได้ใบนี้
ถ้าถือใบนี้ได้ทุกอย่างก็เบาหมดแหละ
เออลืมบอกนะว่าใบนี้หนักมาก
<laughs> มากเมื่อกี้ลองถือแบบ
แบบกระเป๋าเปล่าๆนะ
without anything อ่ะหนักอุ้ย
อันนี้พก
มีแบรนด์เอ้ยเขาสัญลักษณ์เก๋เนาะ
ของตัวเองใช่เป็นแบรนด์ของตัวเองอันนี้คือเป็น shopping tote
เอาเหรอ เฮ้ยเก๋มาก
เวลาแบบไปไหนมาไหนก็พก ไป
เฮ้ยพวก you ต้องแบบมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนิดนึงเพราะว่าเอ็ดก็พกเป็นคนพก tote bag ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะว่าจะไม่ขอ
ถูกแล้วนี่ bag เข้าไปข้างในปุ๊บพกอีกนี่
ที่ขายที่ไหน
อันนี้จริงๆไม่มีขายครับต้องบอกว่าเป็น
อ๋อทำเป็นพรีเมียมให้ลูกค้าใช่ป่ะ
ถูกต้องถ้าลูกค้าบอกว่าซื้อสะสมช่วงหนึ่งก็ได้เป็นของขืวัญฟรี
อ ม
ใช่
ฟรีนะจ๊ะไม่ขายจ้ะแต่มีใช่ป่ะในร้าน
ฟรี <laughs> ไม่มีค่ะ มี
หรอ
ยังมีอยู่ครับแล้วก็แบบทำเป็นสีแบบบางช่วงก็เป็นสีดำสีขาว
เฮ้ยเขาทำดีคือทำดีมากเลยอ่ะ
อันนี้ใช้ได้จริงแล้วใช้แบบใช้ทุกวันใช้บ่อยมากเพราะเดี๋ยวนี้แบบไปห้างเขาก็จะไม่ให้ถุง
ก็ไม่ให้ถุง
ใช่เราก็จะ ใส่ไม่ค่อยเหลือเลยแล้วนะ
ไม่มีอะไรเลยเอกกระเป๋าแกใบใหญ่ไหม
มานี่ นี่นี่เป็น power bank power bank นะครับ
เฮ้ย อ๋อที่มัน
ของ Apple
ใส่ไปข้างในpower bank ของ Apple
เราก็จะสามารถแปะ
แป๊กเลย
ปึ๊บ
อืม
ก็ชาร์จได้เลย
หนักนะหนักเหมือนกัน
ตัว power bank ก็ไม่หนักนะเบาๆ
อันนี้ปอกก็ต้องเป็นปอกของเขาด้วยป่ะอืม
ใช่ต้องเป็นของเขามันถึงจะดูดติดกัน
อันนี้ชาร์จได้กี่ครั้งอะ
ไม่ถึงครึ่ง คือจริงๆมันแบบในเน้นใช้ emergency อย่างเดียว
โอเคงั้นก็ไม่ใช่
ประมาณแบบ 40% อะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณนั้น
ไม่อันนี้ของ ไม่ได้ตอบโจทย์เราเพราะไอ้นี่เป็นคนแบบใช้แบบ
เยอะใช่ปะแล้วก็
อลังการ ไม่สามารถ
อันนี้ proudly present มาก
อะไรคะ อีดอกแรงมาก FC
แต่ไม่ใช่ของ Hermes นะต้องบอกว่าไม่ใช่ของ
ตกใจเลยจ้ะ ดู <laughs>
Hermes แบบของ
ก็รู้เลยว่า Hermes ทำ
<laughs>
เฮ้ยเก๋มากใครทำอ่ะ
คือไปหาจากใน Shopee เราหาเจอใช่เราให้ทายกี่บาท
จริงเหรอ 300
ร้อย something อ่ะ130อะไรอย่างเงี้ย
แรงมากอ่ะคุณเอก Bagboy เหรอผมแจ้ง Hermes ละ
เพราะ Hermes ไม่ยอมทำไงเขาไม่ยอมทำคือมันเป็นแบบเคสขำๆอ่ะ
แจ้ง Hermes Thailand จริง และ Hermes ไม่ Hermes ทำ Hermes ก็ไม่ชอบขาย
เออจริง
ก็เลยจัดการเอ้ยเก๋อันนี้เก๋อันนี้เก๋อันนี้ให้
เป็น feel แบบคอนสตองเนอะแล้วก็แบบ
เลิศมากเลยอ่ะใครทำวะ
เอาไว้ใส่ AirPods
เฮียเนอะ
<laughs> เราเชื่อว่าแบบร้านที่ขายแบบมีครบทุกสีเลยนะ
เฮ้ยจริงดิเอ้ยเราไปซื้อแต่เราไม่มีเราไม่ได้ใช้ตัวเนี้ย
เออ ก็ใช้อันอื่นก็ได้ป่ะเออ
ใส่อะไรดีวะมันเก๋มาใส่ตังก็ได้เนาะแต่ตังล่วงปะแต่น่ารักมาก
ใส่ได้
FC ติดต่อได้นะคะใครอยากได้คุณเอกผลิตขายเอง
ลองเข้าไปดูโอ้ยไม่ได้ทำเอง
จริงๆแล้วร้านคุณ
อันนี้ปึ๊บ
เอ้ยอันนี้น้ำหอมปะ
อันนี้จริงๆอ่ะมันเป็นสเปรย์น้ำหอมของ Hermes ใช่ป่ะครับเราสามารถเกลี่ยข้างในได้แต่ว่าอันเนี้ย
จาดอง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์
เฮ้ย
ก็คือมันบิดได้อ่ะ
นี่เกือบจะฉีดละ
เกือบฉีดตัวเองแล้วใช่ไหม
ไม่แต่ว่าขวด ของเก่าของมันคือเลอจาดองอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ
อ่าถูกถูกต้องถูกต้องใช่แสดงว่ากลิ่นยังอยู่
มันเรียกว่า จมูกดี หนึ่งว่าที่เป็นขวดสีเขียวๆอ่ะมันชื่อกลิ่นอะไรวะ
จะดอง เซอร์ลาทัว
เซลาทัวเซลาทัว
แต่ว่า อันข้างในเนี่ยเป็น นี่เป็นแอลกอฮอล์ที่แบบเติมเองเป็นแอลกอฮอล์ไว้แบบ
เกือบ อ่าเช็ดมือเกือบฉีดแล้วจ้ะประมาณราคาเซตเนี้ย
เช็ ดมืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาสามารถ อืม
เฮ้ยอันนี้เก๋อะ
น่าจะประมาณหมื่นประมาณ10,000นะคิดว่าประมาณ
หรอนี่ก็เหมือนไม่เคยเห็น
แต่มันไม่ค่อยทำใช่มันไม่ค่อยทำ
ในช็อปหรอ ไม่เคยเห็นน่ะชอบอะอย่างเงี้ยมันดู
เขาจะมีสองไซส์เป็นไซส์เล็กแล้วก็จะ <coughs> อีกไซส์นึงเป็นไซส์อ้วนๆเลยใหญ่
อืมเอออันนี้ชอบอันนี้ชอบ ไปหาดูบ้างละ
ๆฉุกเฉิน
เอ้ยเอออันนี้เอ็ดก็พกอย่างนี้เหมือนกัน
ได้ฟรีอะอีกได้ฟรีมา
อันนี้ได้ฟรีมาใช่ของอะไรกินอะไร
ได้ฟรีมาจากช็อป
ทองก้าเวิร์ดอันนี้เหมือนใช้แล้วมันจะปวดหัวปวดหัวป่ะมันจะมีความละมุนละมันจะมีความแบบ
มันจะมีความไม้ไม้ไอ้หนังหนังมันจะมีความหนังหนังไม้ไม้หนังหนังนิดนึงเลยรู้สึกว่าแบบคือแต่มันเป็นกลิ่นที่ชอบเป็นแนวแบบ
เออ วานิลานิลา หรอ อืม อืม
แบบสุขุมสุขุมนิดนึงจะไม่ได้ bright สว่างขนาดนั้น
อืม ไม่ได้แบบ เพราะนี่เป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่น fresh กลิ่นแบบ light อะไรอย่างเงี้ย
floral อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่
แล้วก็นี่ลิปมันชอบโอเคนะเอาเอ็มไม่ชอบหรอ
ลิปสติกของ Hermes ชอบไหม จริงเหรอ เอ็ด เอามาเหมือนกันแต่ว่าเอ็ดซื้อเพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยแต่ว่า
อ่าเป็นแบบว่า
ใช้แล้ว รู้สึกว่าเนื้อหรือว่าเอ็ดอยู่ยุโรปอยู่ที่เนี่ยโอเคแต่อยู่ยุโรปเอ็ดว่ามันเอาไม่อยู่
อ่าอ่าอ่า
ของชาแนลให้ความชุ่มชื้นมากกว่า
เนี่ย ชอบไม่ชอบดูดิ
แรงมากคุณเอก Bagboy ไม่มีตังค์ซื้อไอ้ลิปแท่งใหม่จ้า
หรือซื้อแท่งใหม่ จริงๆไม่มี
ส่งมาได้นะคะมันเปลี่ยนได้นี่ใช่ป่ะ
ซื้อไม่ได้จริงเพราะว่ามันเปลี่ยนได้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู
อืม
ติ๊กนี่ก็คือ
ใช่
refill ได้
อืม
ที่ไม่มีเพราะว่าช็อปไม่มีขาย
จริงเหรอ
อืมซื้อที่ไทยก็ไม่มีขายออนไลน์ก็ไม่มีขาย
What happened
แบบถาม SA ว่าแบบมีไหมทั้งแบบแท่งใหม่ก็ไม่มีแท่งที่เป็น refill ก็ไม่มี
อืม ที่เอสซื้อเพราะเอสชอบแพ็กเกจมันเพราะว่าแบบเออเดี๋ยวมันเปลี่ยน refill ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเอสว่ามันก็โอเคดีอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีแต่แพ็กเกจมันดีจริงๆอืม
อ่าใช่มันเปลี่ยนได้ ใช่ แล้วชอบที่มันเป็นแบบ
มันเป็น magnet
magnet เนอะมันรู้สึกดีแบบ
อืม เหมือนแพงมันแพง
ล้ำค่า ไม่มีอะไรราคาแล้วก็กุญแจรถ
เอกกระเป๋าใหญ่ไปปะ
ลงมา
<laughs> กระเป๋าใหญ่ไปปะ
เป่าใหญ่ไปแต่ว่าเนี่ยเวลาแบบไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแบบ
อืม
ใช้กระเป๋าตัวนี้ใช่ปะก็
อืมอืมอืม
เอาใส่กระเป๋าไปเลย
อืมนี่ชอบอันนี้สุด
ล่มใช่ไหม
ของเออเก๋ดีเพราะว่าเป็นคนชอบร่มเล็กแต่ว่าร่มที่แบบเล็กขนาดเนี้ยยังไม่เคยเห็นและดูคุณภาพมันโอเคเลยอะแบบ
แล้วดีจริงคือแบบว่าเจอแบบ
จากน้ำหนัก อย่างนี้ราคาประมาณจำได้ปะ
พันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยอืม
เฮ้ยโอเคนะ
แต่ว่าคือใช้ผ่านแบบล่มเขาเรียกอะไรใช้ผ่านแบบอากาศแบบฝนตกหนักๆได้ไม่ล่มไม่แบบเป็นเห็บอะโอเค
แล้วก็ชอบอันนี้ อืม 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 เห็นยูอวยอันนี้มากเลยอะรุ่นเนี้ยทำไมยูถึงชอบรุ่นนี้คำถามทั้งที่มันปิดไม่ได้
เอา มันจริงๆมันปิดได้เอาจริงบ้าที่ชอบอ่ะเพราะว่าหนึ่ง
Understate
หนึ่ง understate ด้วยสองคือหมอดูให้ใช้
อืม อะไรนะ
หมอดูให้ใช้
ทำไมอ่ะเพราะมันมีเพราะสีหรือว่าเพราะ
หมอดูบอกว่า เพราะสีต้องเป็นเขียว
นี่คือเขียวมาลาไคเอ้ยไม่ใช่มัน
เหนียวซับ ชื่อนี้น่าจะชื่อสีว่า บอสฟอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อบอสฟอรัสอะไร
อะไรประมาณนั้นอ่ะเออ
อ๋อไอที่ตุรกีใช่ไหมก็มีความคล้ายๆมาลาไคที่เอ็ดมีแต่ว่าเข้มกว่า
เออ อ่า
แล้วข้างในก็เป็นสีสันก็แล้วแต่เลือก
ข้างในก็เป็นสีสันไม่เป็นไรแล้วหมอ
รุ่นนี้หาซื้อยากปะไม่ยากเนาะซื้อได้เลย
ไม่ เอว่าไม่ยากแต่อาจจะเจอสีที่ถูกใจใช่เพราะว่า
สีที่ถูกใจยากเอออันนี้เป็นประเด็นเดียวกัน
ตอนนั้นแบบ หมอบอกว่าให้ซื้อสีถ้าไม่ส้มก็เขียว
อันนี้คือหมอตำแยนะที่พูดถึง
เออไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอาเหรอทำไมถึงเขียวเพราะเขียวเหนียวซับ
ใช่ อะไรประมาณนั้นเหมือนแบบดูวันเกิดแล้วต้องเป็นสี
อืมอืม
นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีไปหาที่ช็อปสีส้มไม่มีเลย
แล้วฟังก์ชันข้างในมันเป็นยังไงอะเอกที่เนี่ย
ข้างในก็เป็น
อ๋อเออมันก็ใส่
card holder ใส่ได้ฝั่งละสาม
อื ม ทนมะ
ทนทนมากทั้งที่ข้างในเป็นแค่
อืม
silk นะแบบบางคนอาจจะคิดว่าแบบเออมันอาจจะไม่ทนเป็นไม่ได้เป็นหนังเป็นแค่ผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไอ้ไม่มีปัญหาเรื่องแบบ
อืมอืม อืม อืม ทนใช่ไหมะ
ขาดหรืออะไรอย่างนี้เลยค่อนข้างทนแล้วก็น้ำหนักก็โอเคนะด้วยความที่ข้างในไม่ได้เป็นหนัง
น่าสนใจว่ะ อืม เพราะนี่เดี๋ยวนี้ไม่แทบไม่พกกระเป๋าตังค์เลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้มันก็แบบจ่ายโดยบัตรโดยอะไรได้หมดเลย
ใช่ด้วยบาทเนี่ยเปิดได้ละ
แต่อยู่ยุโรปเราต้องพกเพราะมันยังแบบความยุโรปมันยังมีความบ้งอยู่อะ
ยังต้องใช้บ้างใช่ไหม
มันยังมันคือแต่ละ store เขาจะไม่ได้ใช้เป็นแบบมันไม่มีการใช้แอปเหมือนประเทศไทยทุกอย่างเป็นแอปหมดเลยเข้าใจปะ
อ่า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 
แต่คือของที่นู่นก็คืออ่ะ you จะเข้า Body Shop you จะเข้าร้าน Sephora you จะเข้า คือทุกอย่างมันมีบัตรมันต้องเป็นบัตรหมดอะคือเรายังเป็นมนุษย์ที่ต้องพกบัตรอยู่ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
คือที่เมืองไทยเห็นการ ก้าวหน้าของเทคโนโลยีประเทศไทยคือทุกอย่างแม่งแอปหมดเลยเนาะใช้แอปในกระทั่งแบบ
ใช่ ใช่
ตอนนั้นไปเปิดธนาคารมา ไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็แบบไปทวงถามบัตร ATM เขาบอกพี่คะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แบบ ATM ฉันนะกลายเป็นแบบฉันดูบ้งมากเดินออกมาเหรอวะ
เออเอาจริงที่นี่เออเอกว่าคนไทยไม่ได้ใช้บัตร ATM แล้วนะ
คือโอนอ่ะไม่ใช้แล้วบัตร ATM มันจะมีค่าธรรมเนียมเว้ย
ใช่ปีหนึ่งแบบ100 200ต้องมีอ่ะ
200 ประมาณแต่ว่านี่คือไม่ต้องเลยแล้วแบบการโอนอ่ะวันนั้นอ่ะเอ็ดไปวิ่งจ็อกกิ้งแถวอารีเว้ยเอกแล้วแบบว่า
อ่า
มีลุงอ่ะเขาบอกว่าขายไม่ได้เลย <laughs> แบบอยู่ดีก็โบกมาช่วยลุงซื้อลอตเตอรี่หน่อย
อ่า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 
บอกว่ากูก็เล่นลอตเตอรี่ไม่เป็นแต่เอาโอเคแต่ไม่มีเงินอ่ะลุงพอดีออกมาจ็อกกิ้งลุงบอกลุงรับโอนก็บอกเออเออโอเคมึงรับโอนใช่ไหมงั้นก็ได้อะไร
เออใช่ไหมคือแบบเออ ไม่มีเงินสดก็โอนสแกนนะมันก็ทำให้มีช่องทางที่จะโดนแบบ
เออ มีไหม
มีทำให้โดน
เหรอ
fraud โดนแบบโดนโกงโดนอะไรง่ายกว่าแบบใช้บัตร
อืมอืมอืม
physical ไป
อ่าก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงนะครับมากไม่มากก็น้อยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณเอกมากนะครับที่ให้เกียรติมาออกช่องแบบเล็กๆอย่างช่องเอ็ดเนาะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเอสด้วย โอ้ยไม่เลยไม่เลยช่องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะยูทูบเบอร์
แบบ entertaining อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามคุณเอกด้วยนะครับช่อง
อันดับหนึ่งของประเทศ
Bagboy Channel แล้วคุณเอกก็ทำธุรกิจขายนี่ด้วยเครื่องเงินดูนะ present ไปเลยครับ
ครับผม ใช่ก็มีจิวเวลรี่ของตัวเองมีใส่มานิดนึงนี่นะครับก็
ใส่มานิดนึงค่ะเต็มมือเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบเครื่องเงินเครื่องประดับเงินนะฮะเป็นแนวแบบยุค
อืม
medieval นิดนึงนะเป็นแบบสไตล์แบบโบเขาเรียกอะไรอะยุคกลางของยุโรปโดยเฉพาะของอังกฤษอย่างนี้นะครับก็สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่
อืม อืมอืม
ekekthailand.com นะครับผม
ครับ แล้วก็มี store ด้วยอยู่ที่นี่ใช่ปะ
ใช่มีห้ามีร้านอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับชั้นหนึ่งแล้วก็ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลท
ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอก
นี่เลยน่ารัก
Hermes นะครับที่พารากอนเรากำลังจะเข้าไปบุกนะครับ Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ